ห้ามเด็ดขาดห้ามชิมิ
จริงอ่ะ
จริง
จริงจริงอ่ะ
จริง ให้ใช้คำว่าใช่ไหม
ใช่ไหมจริงใช่ไหมเป็นใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมชิมิชิมิ
เมื่อวานนี้คุณไตรรงค์ประชุมคณะกรรมการภาพยนตร์และวิดีทัศน์แห่งชาติ
ค่ะ
ก็มีการพูดถึงคำว่าชิมิ ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าหนังคุณพจน์อานนท์เนี่ย หนังเรื่องอะไรนะ
หอแต๋วแตกแหวกชิมิ
คือสั่งให้ไปแก้แล้วก็แก้กลับมาคือตอนแรกเนี่ยหอแต๋วแตกแหกชิมิ ให้ไปแก้ก็แก้กลับมาเป็นหอแต๋วแตกแหวกชิมิ
แหวกชิมิ
ทางคณะกรรมการก็ตัดสินใจว่ายังไม่ผ่าน ท่านรองนายกไตรรงค์บอกว่าไม่ได้เลยภาษาวิบัติ
เออ
คำว่าชิมิเนี่ย
ค่ะ
เป็นห่วงวัฒนธรรมที่เสื่อมถอย เพลงก็มีนะชิมิชิมิ
มีเพลงลูกทุ่งอ่ะ
ภาพยนตร์ก็ก็จะมีอีกไม่เหมาะ สอบถามดรชัยอนันต์สมุทรวณิชราชบัณฑิต
โอ้โห
ว่าอาจารย์ชัยอนันต์รู้จักคำว่าชิมิไหม
ท่านก็ต้องบอกไม่รู้จักอะสิ
ไม่รู้จัก ก็นี่มันเป็นคำทันสมัยที่วัยรุ่นใช้กันแต่ แต่มันไม่ได้อะ
ไม่ผมขับคือเราเปลี่ยนชีวิตเป็นใช่ไหมไปเลย
ฮะ
ใช่ไหม
หอแต๋วแตกแหวกใช่ไหม
ใช่ไหม
หอหีบมามาใช่ไหม
ก็
ฮ่ากว่าชิมิอีกนะ
คือผู้สร้างภาพยนตร์หรือโปรดิวเซอร์ของหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกในทำนองว่า
ค่ะ
ก็ไม่ว่าหรอกแต่เขาเขาก็ทำพิมพ์โปสเตอร์ทำอะไรไปหมดแล้ว
เออ
อ่า
นะฮะเขาไม่คิดว่าจะมาติดคำว่าชิมิเขาคิดว่าติดคำว่าแหก
อืม
ก็เปลี่ยนมาเป็นแหวก
อ่า
นี่ถ้า ดิฉันจำผู้กำกับไม่พลาดนะเรื่องนี้สนุกแน่
ฮะ
รับรองผู้กำกับต้องออกมาโต้แน่เรื่องนี้
ท่านี้ ปัญหาคุณพจน์ไง
ใช่ไง
คุณพจน์อานนท์
คุณพจน์อานนท์
เออ
ท่านี้
แล้วเจอกับท่านไตรรงค์
ฮะอะไรอะไรเมื่อกี้สับอะไรนะ
ชิมิ
ท่านี้ทีนี้
ท่านี้
ทีนี้ทีนี้
ผมพูดคำว่าทีนี้เราจะมาว่าอะไรกันต่อ
อ่า
ก็เลยจะบอกว่า มันก็มีบอกว่าจะเป็นสองมาตรฐานไหมทำไมก่อนหน้านี้มีเพลง
อืม ออกมาตั้งนานนะชิมิชิมิคุณเอกราชเนี่ยเต้นได้แล้วอะ
เป็นปีแล้ว แล้วก็มีบางฝ่ายก็บอกว่า
ชิมิ
มันไม่ใช่ประเด็นหรอกมันไม่ใช่ภาษาวิบัติมันเป็นภาษาแสลงเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปใช่ไหมคะ
อืม
ชิมิไม่ได้นะคุณเอกราช
แต่ตอนนี้ใช้กันเยอะนะในอินเทอร์เน็ต
คือเด็กก็พูดกันไปแต่ผมซีเรียสตรงที่ว่าคือถ้าเป็นภาษาเขียนนี่มันไม่ได้มันไม่มีความหมายไง
มันเป็นภาษาเขียนทาง เอส เอ็ม เอส อ่ะ
อืม
เออ
เขาย่อไง
เวลาพิมพ์คุยกันอะชิมิชิมิ
เออมันก็ก็เป็นเป็นเป็นภาษาแฟชั่นว่างั้นเถอะนะ
อ๋อใช่ไหมคุณเอกราชคุณว่าไปเลย
พูดไม่ออกเลย